แม่นายดังพันกรนะเขาบอกว่าเกิดมา สี่สิบเจ็ด ปียังไม่เคยมีแฟนอันนี้เรื่องจริงหรือจ้อจี้เหมือนเมื่อกี้เกริ่นไว้แล้วนะคะเออคุณผู้ชมเรื่องจริงหรือจ้อจี้เนี่ยวินัทยังคิดอยู่เลยว่าถ้าวินัทแบบว่า สักอายุสักยี่สิบห้า สามสิบเนี่ยจะต้องมีแฟนนะมีการวางแผนหรือว่าเออจะต้องปีนี้จะต้องมีแฟนแต่แม่นายได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าปีนี้นะคะจะจริงจังเพราะว่าตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยมีแฟนค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่าจากอดีตสามีแห่งชาตินะคะสู่แม่นายดังพันกรนะโสดมา สี่สิบเจ็ด ปีนะชีวิตนี้ไม่เหมาะที่จะมีแฟนแบบจริงไหมเออนะมีการเปิดใจถึงเส้นทางชีวิตการเปลี่ยนแปลงผ่านตัวตนนะคะความสัมพันธ์กับครอบครัวการมองความรักในมุมมองที่ไม่เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมและการเลือกใช้ชีวิตที่ไม่ยึดติดกรอบนะคะสันโดษแต่ชอบสังคมนะคะแล้วแม่ดาก็ได้เปิดใจในรายการนะคะ How to Are You Feeling นะคะได้บอกไว้ว่า สี่สิบหก ปีนะคะอาจจะแค่เคยเจอกันแต่ว่าไม่ได้เจอแบบอะไรอย่างนั้นนะคะมีมองผ่านคนนี้คนนั้นน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะคนนี้ดีนะแต่ว่ายังคงเจอแค่นั้น แล้วก็ได้บอกว่ายังไม่ได้จะเจอความรักแบบจริงจังมากกว่าก็คือตอนเด็กๆนะคะไม่เจอถึงขั้นที่คิดว่าตัวเองมีปัญหาแล้วเคยถามตัวเองเหมือนกันนะคะไม่ได้ว่าตัวเองเคยขาดนะแต่ว่าเห็นคนอื่นมีแฟนแล้วได้ถามตัวเองกลับว่าทำไมเรายังไม่มีล่ะคือดังเคยเจอแล้วก็วิเคราะห์นะคุณผู้ชมตัวเองว่าในเมื่อไม่นานมานี้ว่าเหตุผลมันคืออะไรคิดว่าเมื่อก่อนเรามองว่าอาจจะยังเป็นคนที่ไม่มีแบบคนที่ตรงไทยกับตัวเองที่จะเป็นแฟนนะฮะคืออาจจะเป็นคนบุคลิกที่การเติบโตอาจจะไม่ได้เหมาะกับการมีแฟนอันนี้แม่ดังบอกไว้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าวีนัทนะคะเราจะอวยพรให้แม่นายนะคะได้มีแฟนในปีนี้เอออีกไม่กี่เดือนดีกว่าแม่เอาครึ่งปีนี้แม่ต้องมีแฟนแน่นอนค่ะเออวีนัทขอ confirm นะถ้าแม่ดังไม่ได้เลือกมากนะ